ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ท่วมแน่ประกาศรายชื่อจังหวัด 51 จังหวัด รับมือพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม โดยในวันนี้นะครับ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในคืนนี้ 51 จังหวัด ที่จะมีฝนเข้ามานะครับเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ตาก เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงจะมีฝนตกหนักเข้ามา บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนฝน 80% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนไทยตอนบนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางและกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% ของพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย มีกำลังแรงตลอดทั้งช่วงในช่วงนี้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบนทำให้ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางพื้นที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะมีกำลังแรง ทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึง 2 มิถุนายน 2565 หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ